อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีหาตำเงินตำลึงหรือจะเรียกว่าเงินทองก็ได้นะครับ ที่เอาไว้เปิดขุนพลเนาะว่าหามาจากช่องทางไหนบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือขุดครับผม อันนี้หมีได้ทำมาสองไกด์แล้วนะ เพื่อนๆลองไปดูไกด์ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆโชคดีขุดเนี่ย เพื่อนๆพยายามเออเล่นผ่านเมืองแต่ละเมืองก่อนครับ มันจะปลดเมืองไปเรื่อยๆ ยิ่งเราปลดเมืองเยอะ เราก็จะสามารถที่จะหาจุดตำแหน่งเนี่ยเพิ่มได้ถูกไหมครับ เราจะได้เงินตำลึงถึง แปดร้อยแปดสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถ้าดวงดีมีเคยได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยู่สองรอบแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ได้ทีก็เท่าไหร่อ่ะ ห้าพัน ห้าพันสองร้อย ถูกไหมไอ้ ห้าพันสี่ร้อย ดิ เอ้ย ห้าพัน ห้าพันหนึ่ง เออ นั่นแหละ มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ย ได้เงินตำลึงมากขึ้นอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆโชคไม่ดีอาจจะได้สักหกร้อยหกสิบหกก็ถือว่าเยอะมากถูกไหมครับ มันคือของฟรีเนาะ อ่ะต่อไปก็คือ quest รายวันเลยครับเนี่ยเพื่อนๆควรจะทำให้หมดเลยมาเริ่มส่ง quest เริ่มอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยที่เป็นทอง คือไอ้พวกนี้เราต้องทำทุกวันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ นี่ชื่อเสียงฮึกเหิมแต้มรวมความสำเร็จทุกอย่างเลยมันจะได้ทองหมดนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมพยายามปลดด้วยเนี่ยตำแหน่งชั้นสูง ตำแหน่งชั้นสูงก็คือไปปลดเออในนี้นะครับในป้อมนะนี่เห็นไหมขุนนางเนี่ยนี่ พอเราเลเวลห้าสิบเจ็ดเอ้ยเลเวลห้าสิบก็พลัง หนึ่ง เอ็ม ก็สามารถหาตามมาปลดได้นะครับไอ้พวกนี้มันก็จะช่วยทำให้เราปลดได้ค่าทองด้วยนะครับเนี่ยมันได้หลายอย่างเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามาอ่านดูครับมันจะได้เยอะมากนะ อ่ะต่อไปอย่างที่สองก็คือหอพันธมิตรนะครับหอพันธมิตรนะ เอ่อให้เรามาตรงคำว่าสร้างนะครับเราจะบริจาคนะครับเห็นไหมเนี่ยซึ่งถ้าเกิดสมมติในกิลเรามีสุลต่านเยอะๆหรือว่ามีคนที่เขาเปย์นิดนึงอย่างเงี้ยเขาก็จะบริจาคอันที่สามเยอะพอบริจาคอันที่สามเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้แต้มของขวัญกล่องเนี่ยเร็วอันนี้อันนี้อันนี้เลเวลสามมันได้อยู่ประมาณร้อยห้าสิบ สองร้อยแล้วก็เนื่องจากว่าถ้าเกิดเลเวลพันธมิตรข้างบนเนี่ยอัพเห็นไหมเราก็จะได้เออเงินตำลึงถึงสองร้อย ห้าร้อยมีขอเลขทองแล้วกันมันเข้าใจง่ายดีเนาะ อ่ะต่อไปก็คือสงครามกิลนะครับตีเมืองและยึดเมืองอันนี้ได้เยอะมากนะบางคนยังไม่ทุกวันนี้บางคนยังไม่เข้ากิลเลยเพื่อนๆโคตรพลาดเห็นไหมเงินตำลึงที่วางอยู่ตรงนี้มันจะได้อาละห้าสิบเลยครับแต่ว่าอันนี้คือหมีเพิ่งออกกิลเก่า แล้วเพิ่งเข้ากิลใหม่หมีเลยไม่สามารถรับได้เนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดหมีเก็บทองทั้งหมดทั้งฉากเนี่ยนะได้ไม่ต่ำกว่าเป็นพันนะ เพราะนั้นเพื่อนๆก็ควรที่จะมาด้วยนะครับ พยายามหากิลแล้วเป็นกิล active ได้จะดีนะครับ เพราะว่ากิล active เขาก็จะเล่นจริงจังไง เล่นจริงจังทีนี้ทีนี้คือเวลาเขา war เขาก็จะมีมีแต่บุคลากรที่จริงจังใช่ไหมทีนี้การ war เขาก็จะได้เปรียบกว่า เขาก็จะสามารถที่จะเจาะค่ายทหารเนี่ยเพราะว่าเออพลังต่อสู้เยอะถูกไหมครับเพราะเราฝ่าเข้าไปเยอะเราก็สามารถเก็บของเก็บทองได้เยอะนะครับ อย่าลืมมาตีลิปโป้ตรงนี้ด้วยนะบอส map เนี่ยมันจะได้อยู่ห้าร้อยนะครับ อาจารย์ลิปโป้นี่เห็นไหมมันก็จะบอกว่าถ้าเราสามารถตีชนะข้าเจ้าก็จะได้เงินทองถึงห้าร้อยเชียวนะ อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าต่อไปนะครับโอ้ยมันเยอะมากนะหาทองเนี่ยเพื่อนๆมาทำคำว่าท้าดวลครับอ่าเห็นไหมรวมทีมเนี่ยนี่แล้วกดคำว่าผ่านด่านก็เอ่อ ตรงเนี้ยคำสั่งที่สามเห็นไหมถ้าเกิดสมมติมีผู้เล่นที่เขาสามารถผ่าด่านได้ได้ไปไวกว่าเราอย่างเงี้ย เนี่ยเขาอาจจะจบเตียวก๊กคนแรกเงี้ยหรือว่าจบสี่สิบห้าคนแรกเนี่ยพอเรามากดตรงนี้เราก็จะมีคำสั่งกดกราบเราก็จะได้เงินทองด้วยนะครับซึ่งก็เป็นของฟรีเนาะเพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำนะครับ อ่ะอย่างต่อไปก็คืออังเปาครับตรงนี้มันจะมีอังเปาขึ้นมาเวลาเขาส่งอังเปามันจะเด้งขึ้นมาตรงกลางจออันนี้เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแหละถ้าเพื่อนๆกดไวสุดเพื่อนๆจะได้เงินตำลึงมากสุดมีเคยได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบมีเคยได้อยู่ประมาณห้าร้อยแปดสิบแปด อันนั้นสุลต่านเขาแจกอ่ะเขาแจกแพ็คอังเปาเลยไม่รู้ สองพันห้าร้อย อะไรสักอย่างในบีไปกดมีได้ห้าร้อยเลย เออไอตรงนี้เราสามารถรับกดอังเปาได้เรื่อยๆจนกว่าจะสุดนะครับแต่ว่ามีมีจำไม่ได้ว่าวันหนึ่งมันกดรับได้กี่ทีสิบทีหรือเปล่าวะอันอันอันนี้หมีไม่แน่ใจนะแต่วันหนึ่งเพื่อนๆควรจะกดรับอังเปาเนี่ยจะเป็นราคาอะไรกดไปเลยครับขอให้เรากดจนกว่ามันจะขึ้นว่าเราไม่สามารถรับอังเปาได้นั่นก็คือสุดของวันนั้นนะครับ อ่ะต่อไปก็คือการเยี่ยมขุนพลนะครับการเยี่ยมขุนพลอ้าวเฮ้ยการเยี่ยมขุนพลได้นอกจากได้เศษเราเรายังได้ทองด้วยนะครับ ได้ทองยังไงใช่ไหมอ่ะเพื่อนๆกดดูเลยเห็นไหมเนี่ยเลเวลสิบเจ็ดเนี่ยมันจะได้เศษแล้วได้ทองด้วยแล้วก็เลเวลนี้ก็ได้ทองด้วยคือแทบทุกอันที่ปลดเนื้อเรื่องของ story เนี่ยของขุนพลที่เราเอ่อ ให้ของขวัญตีค่าสนิทเนี่ยจะได้ในส่วนของทองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรปลดให้หมดเลยเพราะว่าเราก็จะได้ทองฟรีเห็นไหมแต่ว่าอันนี้มีแนะนำว่าให้ปลดตัวที่เพื่อนๆเล่นก่อนนะ เนี่ยพยายามปลดตัวที่เล่นๆก่อนนะครับเพราะว่าตัวที่เล่นมันก็จะยิ่งปลดเยอะมันก็ยิ่งบวกเออมันก็ยิ่งทำให้เราหาเศษเพิ่มขึ้นได้นะอย่างเตียวหุยได้สี่ถ้าเพื่อนๆปลดถึงสี่สิบห้าเนี่ยมันจะได้ห้ากวาดล้างได้ห้านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่บอกเราก็จะได้ค่า status ของตรงขวาบนเนี่ยบวกพลังต่อสู้เราฟรีๆด้วยแล้วพอเราปลดไปถึงคำว่าตำนานเห็นไหมมันก็จะมีตามทางทางตายวีรบุรุษดวงวิญญาณพวกนี้ก็จะปลดแล้วก็ได้ทองห้าสิบด้วยนะครับนี่เห็นไหมนี่ซ้ายล่าง เพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำนะครับ เดี๋ยวมีขอคิดแป๊บนึงนะคือ คือเพชรคือมันเยอะมากอะเนี่ยอย่างคู่มือก็เหมือนกันเนี่ยนะเกิดเพื่อนๆปลดปลดเนี่ยตามเลเวลเนี่ยเห็นไหมกล่องแรกมันจะได้เงินตำลึงห้าสิบด้วยนะครับอันนี้ก็สำคัญนะ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้แหละเนาะใช่ไหมใช่ไหมด้านด้านทหารบำรุงเยี่ยมขุนพลค่ายกลไม่มีนะไอ้ตรงนี้หมดแล้ว อ่ะต่อไปก็คือจวนเจ้าเมืองโอ้โหอันนี้หมีลืมเกือบลืมเลยอันนี้เพื่อนๆจำเป็นต้องส่งนะวันหนึ่งอ่ะหมีจะบอกเลยว่าเงินตำลึงได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเห็นปะถ้าเราสามารถเออส่งหกดาวได้เนี่ยมันจะได้เงินตำลึงถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวหมีส่งให้ดูเพื่อนกดคำว่าส่งเห็นปะแล้วมันก็จะมีบอกคุณพ้นการเมืองเจ็ดสิบสองคือเพื่อนๆสามารถกดเลือกทั้งหมดได้เลยมันจะจัดให้เลยแต่ว่าถ้าเกิดแรกๆเริ่มเล่นมามันยังไม่มีคำสั่งนี้เพื่อนๆก็ดูให้ดีครับอย่างเช่นบอกเขาบอกงอใช่ไหมเพื่อนๆก็ต้องหางอนะงอสีแดงอ่ะ งอหมีไม่ค่อยมีว่ะงอกูไปไหนหมดวะเนี่ย นี่นี่นี่เจอแล้วงอนี่พี่อุ่นกายครับพี่อุ่นกายคุณพลทัพคืองอกกนี่เห็นไหมพอพอเราเอาอุ่นกายลงมันก็จะเขียนหนึ่งว่าแปลว่าเราต้องส่งทัพงอสองนะครับ เราก็หาทัพงออ้าวอ้วนสุดไม่ใช่ ทัพงอกูไปไหนหมดวะนี่อ่ะเห็นนะแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปหาขุนพลการเมืองแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเรากดว่าเลือกทั้งหมดเนี่ยมันก็จะส่งให้เราเลยมันจะง่ายกว่าอ่ะเดี๋ยวมีส่งกันเลยเห็นไหม เพื่อนๆพยายามเน้นหกดาวนะครับถ้าเกิดมัน พอเราส่งหกดาวไปเสร็จเนี่ยถ้ามันไม่มีห้าดาวต่อให้เรากด refresh มันกดได้สองทีเสร็จแล้วเพื่อนๆให้เน้นคือหกดาวหกดาวมันได้เยอะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆขี้เกียจก็เอาห้าดาวไปก็ได้นะจริงๆห้าดาวมันก็ได้เยอะแล้วเนี่ยเห็นปะได้พั่วด้วยเพราะว่าเราต้องไปขุดพั่วทุกเมืองอยู่แล้วนะครับ แต่หมีหมีขี้เกียจหมีก็เอาห้าหกดาวก็พอแล้วไง เพื่อนๆต้องส่งให้เสร็จก่อนนะส่งให้เสร็จก่อนไม่งั้น quest หกดาวมันจะมีแค่ quest เดียวนะครับ อนาคตอ่ะมันจะมี quest หกดาวเยอะแต่ว่าณตอนนี้อ่ะณตอนนี้มัน quest หกดาวมันมี quest เดียวนะครับเนี่ยแบบขี้เกียจหมีเล่นเกมหลายๆเกมขี้เกียจมานั่งดูแลเออหมีก็ส่งไปแต่เพื่อนๆเอาเอาแค่อย่างต่ำคือหกกับห้าไม่ไม่ควรเอาสี่นะสี่มันได้ของน้อยประมาณนี้นะครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันเยอะจริงๆส่วนใหญ่ส่วนใหญ่หลักๆการหาทองก็ประมาณนี้แหละ อ่ะต่อไปก็คือการเล่นเนื้อเรื่องครับเนี่ยเพื่อนๆพยายามปลดเนื้อเรื่องไปไกลที่สุดครับมันจะมีบางบางครั้งเวลาเราผ่านเนี่ยมันจะได้พวกทองด้วย พวกทองก็จะได้จุดละห้าสิบด้วยนะครับอันนี้เพื่อนๆพยายามผ่านให้ให้ไปไกลที่สุดนะครับสำคัญนะ ต่อไปก็คือ quest รอง quest รองเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆกดเห็นป่ะมันจะมีจะบอกว่าเฮ้ยคุณได้เพชรเออได้ทองหนึ่งร้อยนะคุณต้องไปแบบรูปแบบการต่อสู้ยี่สิบก็คือแค่ไป up เนี่ยแผนการรบเราให้ได้ยี่สิบแค่นั้นเองครับยี่สิบสี่อันแค่นี้ก็ได้ละ แล้วเพื่อนๆพยายามใส่แผนการรบเนี่ยให้ถูกกับตัวละครด้วยนะครับอันนี้สำคัญนะ วันนี้เราไปเจอคนพลังเท่ากันเขาใส่แผนการรบดีกว่าเขาก็ชนะเรานะอืม เห็นปะมันจะมีอะไรทำเยอะมากโอ้โหสบายเลย เนี่ยเพื่อนๆพยายามไปดู quest ค่าความสำเร็จอ่ะเนี่ยมันจะได้ทองทุกอย่างเลยครับเพื่อนๆก็พยายามทำเห็นปะสนามประลองครบ ร้อยครั้งเห็นปะได้ทอง คือเบ็ดเสร็จนะเพื่อนๆทำตามหมีเพื่อนๆจะได้ตำลึงเนี่ยหรือเงินทองเนี่ยอย่างต่ำวันละ สองพันหมีได้ทุกวันเนี้ยวันละ สองพัน ถึง สี่พัน นะแค่ทำตามที่ที่หมีบอกเนี่ยแหละ อ่ะต่อไปก็คือแผนที่ตรงตรงซ้ายล่างเนี่ยนอกจากเออเราไปขุดสมบัติเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นคำสั่งที่สี่แผนที่พอดีหมีขุดหมดแล้วให้เพื่อนกดแผนที่แล้วมันจะใช้จอบขุดใช่ไหมเราก็ไปตามจอบไปตามที่มันชี้แล้วเราก็ขุดตามไปเรื่อยๆจะมีโอกาสได้ทองอยู่ประมาณร้อยสองร้อยนะครับ อ๋อเดี๋ยวมีขอเช็คแป๊บนึงนะแต่หมีจำได้ว่ามีแค่นี้นี่ขนาดจดมาแล้วคือเกมนี้หมีมองว่าการหาอ่ะต่อไปก็คือแพ็คเช็คอินรายวันซึ่งตรงนี้เพื่อนๆน่าจะทำอยู่แล้วเนาะก็อันนี้ขอไม่บอกแล้วกัน ก็คือก็คือพูดไปแล้ว เนี่ยไอ้จับรางวัลน่ะจริงๆเนี่ยหมีจะบอกว่าเราเติมเราควรเติมวันละสามร้อยยี่สิบเก้าถ้ามีงบมานะเพราะว่ามันได้ของเยอะมากของมันคุ้มเนี่ยเนี่ยได้ตาสิบอันก็คุ้มแล้วได้ตาสามตาห้าดีที่สุดก็คือของทองครับ เนี่ยได้เศษสิบก็คุ้มพวกเนี้ยเนาะอันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยอ่ะต่อไปก็คือการพัฒนาการขุนพลนะครับเห็นป่ะถ้าเกิดเราเราสามารถที่จะปลดขุนพลได้คือได้ตัวแรกเนี่ยก็จะได้เออทองอยู่สามร้อยนะไอ้ทองอยู่ร้อยหนึ่งถ้าเกิดปลดได้สามมันก็จะให้โบนัสพิเศษคือสามร้อยนะครับคือหมีรู้สึกว่าเกมนี้ทองค่อนข้างหาง่ายนะ ดูความเกลือหมีก่อนนะครับเปิดไปสี่ร้อยแปดสิบห้าได้กวนอูสองตัวนะผูกคอตายดีไหมผูกคอตายดีไหม อ่ะต่อไปสุดท้ายแล้วนะครับก็คือการประมูลโลกนะครับการประมูลโลกเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมผมไม่ได้เพชร เพื่อนๆเกมนี้อย่าพลาดครับกิจกรรมควรเข้าทุกสองทุ่มจะเป็นกิจอะไรก็ต้องเข้าเพราะว่าเวลาเราไปสงครามขึ้นมาใช่ป่ะมันจะได้ของประมูลแล้วทีเนี้ยคนที่เขาประมูลเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ไปสงครามจะไม่ได้เงินประมูลนะครับเท่ากับว่าอุ้ยอันนี้ขอแนะนำให้เข้าพวกกิวที่เขาเล่น top top อะหนึ่งถึงห้าเพราะว่าจะมีสุลต่านสุลต่านเขาจะประมูลเยอะประมูลที่แบบโอ้โหซื้อ เก้าพันหกร้อย ขุนพลสามตัวอย่างเงี้ยสามหมื่นมันก็เฉลี่ยกันมีได้อยู่ประมาณแปดร้อยถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อวันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เงินตำลึงเพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดพยายามเข้าวอลให้ได้ครับสองทุ่มห้ามพลาด มีกิจอะไรเข้าเลยเกมนี้ทุ่มเนี่ยอย่างวันนี้ทุ่มห้าสิบอะเนาะ พยายามเข้าครับถ้าเกิดมันมีของรางวัลที่ตกมาจากกิจกรรมเนี่ยแล้วมีคนมาประมูลเราจะได้ค่าส่วนแบ่งตรงนี้แต่เราต้องมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าจบหมดแล้วครับคือหมีพยายามรวบรวมทุกอย่างนะถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามหมีเนี่ยเพื่อนๆจะได้เงินตำลึงหรือเงินทองวันละ สองพัน ถึง สี่พัน แน่นอนไอ้แล้วแต่ดวงดวงก็คือแบบบางทีเพื่อนๆไปกดแผนที่คุมแผนที่สมบัติอย่างเงี้ยเพื่อนๆได้ สองพันห้าร้อย ได้ห้าอันแม่งก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แล้วใช่ไหมอย่างอย่างของมีมีส่วนมีอาจจะไม่ได้หรืออาจจะได้หก หก หกครั้งหนึ่งก็เงินตำลึงก็ต่างแล้วถูกไหมแล้วก็ในส่วนการกดอังเปาตรงนี้ครับเพื่อนๆมือไวเพื่อนๆก็ได้เพื่อนๆมือไวกดก่อนเพื่อนๆก็ได้เงินตำลึงคนแรกมันก็ได้เยอะที่สุด หลักๆก็มีแค่นี้แหละเนาะไม่น่ามีอะไรแหละเออเดี๋ยวมีขอเช็คนะครับไม่มีแล้ว โอ้เปิดลิปบอง กูจะลิปบองห้าดาวแล้วตอนนี้นะเนี่ยลิปบองกูจะแค่ขาดขาดเปิดลิปบองอีกตัวหนึ่งได้แล้วแต่เพื่อนๆอย่าไปซีเรียสถ้าเกิดเพื่อนๆเกลือไงเราเปิดห้าดาวเราก็ได้ของทองครับอย่างน้อยแล้วเลือกได้ด้วยนะ ค่อนข้างคุ้มนะครับ อ่ะเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยถ้าอยากให้หมีทำไกด์ในเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับอ่ะคลิปต่อไปที่หมีจะทำก็คือรวมอัลบั้มครับเปิดเอ่อตู้ต่อไปจะ spoil ให้ว่ามีตัวอะไรมาบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะพูดหมดเลยสามก๊กง้อวีแล้วก็จก ว่า อนาคตต้องจัดทีมไหนถึงจะโหดแล้วก็ปัจจุบันจัดทีมไหนจะโหดอ่ะเผื่อเพื่อนๆชอบก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะอ่านี่คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้งหกสิบเก้าแต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมีสี่สิบบาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อ่าอันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับมันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับคือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมดและถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมดหกคน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับหกใช่ไหมครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน หนึ่งพัน บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับหกแทนคุณ เอ เค แซ นะครับซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมดเจ็ดเกมแล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับแล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลยเพราะฉะนั้นเกิดใครๆอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ